เจริญสุขท่าน ผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย วโรกาสบัดนี้ก็เป็นอีกวโรกาสหนึ่งที่เราจะได้ สดับสับฟังธรรมะหรือ ปฏิบัติธรรมะ ในเบื้องแรกก็คือต้องให้นั่งอยู่ในท่าสมาธิก่อน นั่นก็คือ ทุกคนจง คู่บัลลังก์ตั้งกายตรง คู่บัลลังก์ก็คือใช้เท้าขวาทับ เท้าซ้ายใช้มือขวาทับมือซ้าย หัวแม่มือชนกัน ปิดตานอกเปิดตาใน ทำใจให้สะอาดสงบสว่าง พร้อมกับกำหนดลมหายใจไปด้วย ลมหายใจคือลมชีวิต <coughs> หยุดคิดหยุดปรุง หยุดรับอารมณ์ ต่างๆให้ให้หมด ถ้าจะปฏิบัติทางจิตก็คือต้องทำใจให้เป็นเอกังคสมังคี ให้เป็นเอกัคคตาคือทำจิตให้เป็นอารมณ์เดี่ยว อย่าฟุ้งซ่านไปอื่น เหมือนกับคนป่วยคนจะตายนั่นก็ต้องกำหนดจิตให้เป็นอารมณ์เดี่ยวเข้าไว้มันจะได้ตายอย่างมีความสงบสุข ไม่นั้นมันก็จะรับนิมิต พาไปสวรรค์ก็ดีไปหรอกแต่ถ้าเป็นนิมิตพาไปนรกแล้วก็ อย่าไปรับมันเลย แต่ก็ห้ามมันไม่ได้ถ้าคนป่วยถึงขั้นจะตายนี่มันก็ต้องมีนิมิตมาปรากฏทุกคน ไม่ว่าใคร พระเจ้าแผ่นดินหรือยาจอกวานิพกขอทานเมื่อใกล้จะตายก็จะมีนิมิตมาปรากฏทั้งนั้น มันจะเป็นคนนับถือศาสนาอะไรก็ตามเวลาตายเนี่ยก่อนก่อนจะตายตอนก่อนที่ลมหายใจจะออกจากร่างเนี่ย ก็จะมีนิมิตมาปรากฏทั้งนั้น เพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะต้องกำหนดลมหายใจให้ได้ ถ้าเราทำใจไม่ได้ทำใจไม่เป็นนิมิตก็จะพาจิตเราหลงไหลได้ปลื้มลืมไปในทาง อบายเลยทีนี้ อ่าใช่ถ้าทำความดีมันก็พาไปสู่สวรรค์แต่ถ้าทำความไม่ดีล่ะ มันก็พาไปนรกได้เหมือนกัน นรกนี่มันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะศาสนาพุทธนะมีทุกๆศาสนาอิสลามพราหมณ์ซิก โซโรอัสเตอร์ใครก็ตามที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เนี่ย ก็ต้องก็ต้องมีอบายภูมิทั้งสี่ก็คือมีเปรตอสุรกายสัตว์นรกเหล่านี้ เขาเรียกว่าเป็นภูมิรับกรรม รับกรรมชั่ว ถ้าทำความดีก็เป็นภูมิเป็นสุคติภูมิ ถ้าทำกรรมชั่วก็เป็นนรกภูมิเป็นเดรัจฉานภูมิ เป็นเปตภูมิอ่านี่เป็นสากลนะทุกๆชีวิตอ่ะ ควังควังไว้มั่ง เพราะว่า <coughs> คนเราเกิดมาแล้วไม่แคล้วต้องตายไม่ว่าไม่ว่าจะตายวันนี้ตายวันไหนมันต้องตายวันยังค่ำอ่ะ แต่ถ้าเราจะ ปฏิบัติเราต้องสำเนียกสำนึก ทำความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตายแน่ตายแน่ตายแน่ เพื่ออะไรหรือ เพื่อใจจะได้ไม่ขาดสติ ในเมื่อรู้ชัดว่าต้องตายแน่ เราเกิดเราแก่เราเจ็บก็ต้องตายมันมีสี่อย่างเนี้ย เราเรียกว่าวัฏฏะ เมื่อเกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันหนีไม่พ้น เจ็บอย่างไร แก่อย่างไรตายอย่างไรจะให้มีความสุข ก็คือต้องยอมรับต้องทำใจ ต้องมีสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวรู้ทั่วรู้พร้อมเพราะเราห้ามเขาไม่ได้อะ ห้ามไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เจ็บก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้ตายก็ไม่ได้มันเสือกเกิดมาแล้วอ่ะ ท่านจึงบอกว่าถ้าห้ามเกิดได้ก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายแต่ถ้าเกิดมาแล้วก็ไม่แคล้วแก่เจ็บตายฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงไม่ควรประมาทไม่ควรขาดสติ อย่าไปทุรนทุรายอย่าไปร้องห่มร้องไห้อย่าไป ทุกขเวทนา อย่าไปโวยวายกับใครอย่าไปมีอารมณ์หุดหิดหุ่นนั่นกับผู้ใด ตายก็มาคนเดียว ตายไปก็ไปคนเดียวเกิดก็มาคนเดียวตายก็ไปคนเดียว ไม่มีความหมาย เขาเรียกว่านะมาตานะปีตานะยาติกานะสามีภรรยา พ่อแม่ผัวเมียก็ช่วย ให้เราไม่ตายไม่ได้ พ่อแม่ห้ามความตายลูกไม่ได้ ในเมื่อห้ามตัวเองไม่ได้จะไปห้ามลูกห้ามคนอื่นได้ยังไงในเมื่อพ่อแม่ยังตายพระพุทธเจ้ายังตาย พระเจ้าพระนบีมูฮัมมัดพระยะโฮวาพระอัลเลาะห์ยังตาย มีใครเกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีเพราะฉะนั้น จึงควรที่จะปฏิบัติ สลัดความยึดติด สลัดความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูในตัวเราของเราให้หมด เรียกว่าสลัดความติดทั้งหลายในเมื่อรู้ว่ามันต้องตายแน่แล้ว ความหวังทั้งหลายความตั้งใจทั้งหลายที่เราเคยมีมา ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายก็หวังจะให้ได้ไปค้าขายมีร่ำมีรวยมีเงินมีทองแต่ถ้าเจ็บป่วยขึ้นมามันทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่าเออมันทำไม่ได้ เพราะสังขารร่างกายมันไม่เที่ยงจะไปบ่น จะไป <coughs> พลทนาว่าเมื่อไรจะตายสักที ถ้าไม่ให้อยู่ก็ให้ตายใช่ มันไม่ได้มันไม่มีใครไป เอ่อ เป็นเช่นนั้นได้ เพราะจะเป็นจะตายนี่เราไม่มีสิทธิ์ไปกำหนด บางคนถึงกับกินยาตายฆ่าตัวตายนั่นยิ่งทำบาปหนักเข้าไปอีกไปกำหนดเองเรามีสิทธิ์อะไรหรือ เราเป็นเจ้าของชีวิตนี้หรือ เราเป็นเจ้าของความเป็นความตายหรือ ไม่มี ไม่มีใครเป็นเจ้าเป็นไม่มีใครเป็นเจ้าของความเป็นความตายได้ จึงไม่ควรจะไปฆ่าตัวตายไม่ควรที่จะไปทำลายเขา รู้หรือเปล่าว่าร่างกายนี้เป็นของใครไม่ใช่ของเรานะ แต่ของเราเราห้ามได้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนี่ไม่ใช่ของเราเอาแล้วเป็นของใครเดิมก็เป็นของพ่อของแม่นะจำไว้ ร่างกายเนี่ยเดิมเป็นของพ่อของแม่ต่อมาก็เป็นของธรรมชาติแห่งความเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมชาติของเขา แต่ว่าธรรมชาติเหล่านี้ก็มาจากกรรมของเรานั่นแหละที่เราสร้างเอาไว้ทำเอาไว้ เออถ้าเราทำดีก็ตายไปก็ไปเกิดสวรรค์แต่ถ้าไม่ดีก็ลงนรกเป็นของธรรมดา จะถูกไฟเผาไฟไหม้อยู่ในกระทะทองแดง งั้นลองมาฟัง ธรรมะของ ครูบาอาจารย์ที่ท่านพรรณนาถึงพระมาลัยพระโมคคัลลานะไปโปรดสัตว์ ว่าคนที่ทำกรรมชั่วไว้จิตที่มัวหมองเศร้าหมองก่อนตายเนี่ยมันไปตกนรกหมกไหมยังไง ลองฟังดู <coughs> เปรตหมู่นี้หรือ เป็นคนหยาบช้าฆ่าเนื้อฆ่าเนื้อเบื่อปลา บ่มิได้อดโส ฆ่าเนื้อวัวควายบ่มิได้เอ็นโดแทงสัตว์ให้อยู่ดิ้นล้มดิ้นตาย ฆ่าทรายแล่เนื้อแลวัวแลควายฆ่าสัตว์ทั้งหลายแต่ล้วนสี่ตีน บาปตนฆ่าเนื้อวัวควายเป็นอาจินแรงกาจิกกินรวมกันยื้อเอา บาปตนฆ่าเนื้อไว้แต่โครงเปล่าแรงกาจิกเอาเนื้อตนนั้นไป บาปตนฆ่าเนื้อเจ็บปวดชั้นใดแรงกาเฉียวไปเจ็บปวดคนเดียว เจ็บปวดเหลือทนแต่ตนอยู่เปลี่ยวร้องครางคนเดียวทุนทุกเวทนา บาปตนฆ่าสัตว์ให้มรณานอกตะกลุ่มแรงกาสับถึงเนื้อตน ยังมีเปรตหนึ่งเจ็บปวดเหลือทนเส้นขนทั้งตนเป็นดาบเชือดลง ฟังให้ดีนะเส้นขนตัวเองกลายมาเป็นดาบเชือดตัวเองอ่ะ ขนนั้นยอกข้าวมาเต็มทั้งองค์เป็นดาบเชือดลงทั่วทั้งสันพางกาย ตนเจ็บบ่ไม่ได้ร้องไห้อืดคลาง แรงกาจิกพลางพาไปเวหาร้องคลางฮือฮือตุนทุกเวทนาเจ็บปวดนักหนาเพียงจะสิ้นจน ผงเปรตนี่หรือเมื่อยังเป็นคนใจร้ายอกุศลย่อมฆ่าหมูขาย <laughs> คนเป็นหอกดาบเพราะบาปบ่มีอายบาปฆ่าหมูขายเลี้ยงลูกเมียตน จะตกนรกนับเท่าเส้นขนแต่ละเส้นแต่ละหนนับชาติแต่ละที ละทีละทียิ่งกว่าพันปีบาปตนราวีฆ่าหมูเลี้ยงตน ยังมีเปรตหนึ่งทั้งตัวเป็นขนรูปนั้นพี่คนขนนั้นเป็นปืน ปืนนั้นยอกข้าวทั้งตัวไขว่ผืนทั้งตัวเป็นปืนยอกข้าวเสือกสน เจ็บปวด <coughs> แสบนัก ร้องอยู่คลางรนแรงกาจิกตนพาไปเวหา ปืนยอกปากหูจมูกลูกตาเลือดไหลออกมาโสมทั่วทั้งตน เปรตหมู่นี้หรือเมื่อยังเป็นคนใจร้ายอกุศลย่อมยิงนกกิน บาปตนยิงนกในโลกแดนดินเส้นขนเป็นปืนสั้น ยอกทั่วทั่วองค์ยังมีเปรตหนึ่งขนยอกตนลงทั่วสันพางองค์จะปวดนักหนา ขนเข็มขนเข็มยอกข้าวไปในเกศากลับงอกออกมาโดยปากแห่งตน ขนเข็มยอกปากมากนักเหลือทนบาปเส้นเข็มขนงอกออกท้องพลัน บาปมันโสท่านจะเอารางวัลให้เขาทะเลาะกันได้ยากหนักหนา <coughs> จำไว้นะมันเป็น <coughs> วิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ทั้งนั้นน่ะ เป็นเข็มแทงทั้งตนคลางรนไปมาเพราะใจมันกล้าเห็นแก่สินไหม ยังมีเปรตหนึ่งลำบากเหลือใจมีอันดะใหญ่ เติบเท่าตุ่มหามโอ้โห <laughs> มีอันดะคือลูกไข่ <laughs> เติบเท่าตุ่มหามเลย ย้อยจนลงดินประดุดถุงย่ามเน่าเปื่อยลามปามเหม็นคลุ้งหน้าชัง เมื่อจะเดินไปแบกขึ้นบนหลังเล่นไม่ระวังโซเซไปมา <laughs> แบกไข่ตัวเองขึ้นบนหลังลองคิดดูที่มันใหญ่ขนาดไหน เมื่อเช้าวันหนึ่งพระเถรมาลัยจึงเสด็จเข้าไปเที่ยวภิกขาจาร มีมือถือบาตรคลุมผ้าจีวรเดินด้วยสังวรได้แล้วเดินไป ยังมีชายหนึ่งเป็นคนเข็นใจเก็บผักหักไม้เลี้ยงพระมารดา เลี้ยงบิดามารดา ลงไปสู่สาเพื่อจะเก็บผักมาเลี้ยงพระมารดาตามยากทรพล ชายนั้นอาบน้ำชำระเหื่อตนเห็นดอกอุบลแปดดอกโสภา ชายนั้นจึงเก็บเอาดอกนั้นมาด้วยใจศรัทธาชื่นชมดีใจ ชายนั้นเล็งเห็นพระเถรมาลัยอันมาแต่ไกลสำรวมอินทรีย์ แลไปชั่วแอกเห็นนามมีสีมีฤทธิ์พิธีมีฌานผ่องใส ชายนั้นครั้นเห็นพระเถรมาลัยจึงเดินเข้าไปด้วยใจกุศล ชายนั้นจึงถวายดอกไม้อุบลด้วยใจกุศลแด่พระมาลัย ชายนั้นจึงตั้งปณิธานไปจะเอาสิ่งใดตั้งปณิธานเดชะข้าถวายดอกไม้เป็นทานข้าเกิดในสถานที่ทิศใดๆแม้นได้หมื่นชาติแสนชาติไปไกลชื่อว่าเข็นใจอย่าได้เกิดมี <coughs> พระเถระมาลัยรับเอาด้วยดีดอกอุบลมีสีชายจากชายนั้นมา ท่านจึงกระทำอนุโมทนาจึงสวดยะถาให้จำเริญบุญ โอ้แสนสงสาร แด่ท่านผู้ที่ตาย สิ้นชีพวอดวายมอยมวดมรณาเขาผูกเขารัดเขาก็มัดซึ่งกายา เป็นที่น่าเวทนาแสนอาดูลใจ ต้องนอนแน่นิ่งไม่เหลียวแลใครวงญาติทั้งหลายอาลัยโศกา ดวงจิตวิปโยคคว้าแต่โศกสันร้องไห้รักกันรำพันหวนหาโอ้แต่นี่ไปมิได้กลับมาญาติจากญาติกาทุกเช้าราตรี ถึงคราวยามยากต่างตนต่างไปจะแลหาใครมันก็ไม่มี ได้ยินแต่เสียงขวงวิหก ได้ยินแต่เสียงพวกขวงวิหกต้องยืนกอดออกคว้าแต่โศกีคว้าแต่คิดถึงท่านผู้เป็นผีเวรกรรมตัวมีต้องไปตามกรรมนะ พอดับจิตสังขารไม่สวรรค์ก็อเวจีเวรกรรมไม่มีเขาก็ปล่อยมา ความตายนี่หนาเป็นของไม่เที่ยงเราจะหลีกเลี่ยงไปไหนไม่พ้น เมื่อนึกถึงความตายต้องเบื่อหน่ายทุกคน หนีไปไม่พ้นเสียแล้วท่านทั้งหลาย ไม่ว่าพระเณรทั้งเถรทั้งชีบุรุษสัตรีชีวีต้องตาย แผ่นดินกลับหน้าป่าช้าเป็นที่นอนไกลเสือไกลหมอนทรัพย์สินทั้งหลาย สร้างทรัพย์สร้างสมทรัพย์ไว้ยามตายไปแต่ตัว เป็นทานไปทั่วพี่น้องขวาซ้ายรู้ได้เช่นนี้ทำความดีไว้ ศีลทานทั้งหลายอย่าได้เมินเฉยจงรีบกระทำอย่าได้ข้ามวันเลยจะได้สะเบยต่อไปภายหน้า นี่แหละความดีที่ได้กล่าวมาจงรีบค้นคว้าคิดหนาเอาไว้ ความดีนี่หนาจะพาเราไปได้สุขสบายคือพระนิพพานต้องนอนแน่นิ่งไม่เหลียวแลไกล วงญาติทั้งหลายอาศัยโศกา ดวงจิตวิปโยคเฝ้าแต่โศกสันร้องให้รักกันลำพันหวนหาโอ้แต่นี่ไปไม่ได้กลับมาจากญาติกาทุกเจ้าราตรีถึงคราวยามยากต่างตนต่างไปจะแลหาใครมันก็ไม่มี ได้ยินแต่เสียงขวงวิหก ต้องยืนกอดออกคว้าแต่โศกี ข้าขอชุลีประนต พระสุคตพระควา ทรงคุณอาตุลละยปวลาชนะบ่วงกิเลสมาร น้อมพระสัทธรรมบริสุทธิ์วรพุทธสารสาร นำเหล่าคณะนิกรดานกมลตื้นมโนใหม่อ่านี่เป็นคำสอนเป็นคำเตือนที่ให้เราคิดเป็นข้อคิดสะกิดใจ ฟังแล้วก็สบายใจเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิต เพราะอะไรหรือ เพราะเพราะว่าชีวิตมันเป็นเช่นนั้นเอง มันไม่มีอะไรหรอก อะมันเกิดมาเพื่อตายกันทั้งนั้นทีนี้ก็ลองฟังธรรมะที่เป็นคำคม ต่อไป <coughs> ท่านบอกว่า ในยุคเจริญย่อมเห็นปัญญาดีกว่าทรัพย์ ในยุคเสื่อมย่อมเห็นทรัพย์ดีกว่าปัญญา คนที่จนที่สุดคือคนที่จนความคิดฟังไว้นะ ไม่ใช่จนทรัพย์นะคนจนทรัพย์นี้ไม่แน่วันนี้จนทรัพย์พรุ่งนี้อาจจะรวยทรัพย์ก็ได้ใครจะไม่รู้ คนตีบสามล้อแท้ๆถูกรัตถูกถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> มีเงินล้านเลยที่นี่ นั่นก็แสดงว่าเขาจนแต่ภายนอกเขาไม่ได้จนใจ เพราะฉะนั้นคนที่จนที่สุดก็คือคนที่จนความคิด คนแก่ที่น่าเกลียดคือคนแก่ที่เสน่ห์ คนแก่ที่น่ากลัวคือคนแก่ที่มักโกรธ คนแก่ที่น่าเบื่อคือคนแก่ที่ชอบบ่นฟังไหมนะ <laughs> เป็นพ่อคนแม่คนเนี่ยอยากเป็นคนแก่ที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าเบื่อ <laughs> คนแก่ที่น่าเบื่อก็คือคนแก่ที่ชอบบ่น บ่นลูกบ่นผัวบ่นตัวเองไม่จบทักที รู้มากก็ทุกข์มากรู้น้อยก็ทุกข์น้อยไม่รู้เลยก็ไม่ทุกข์เลย ถ้าไม่อยากยากจนต้องสวดมนต์ให้มาก ถ้าไม่อยากลำบากต้องหนีจากอบายมุขถ้าไม่อยากมีทุกข์ต้องไม่ผูกหนี้สินปรุงบรัง ถ้าอยู่ถ้าต้องการความสงบ <coughs> คุณก็ต้องรู้จักปล่อยวาง คนพาลมักมองคนที่เห็นไม่ตรงกับตนเป็นศัตรู ความใฝ่ฝันของคนจริงสำเร็จรูปไม่ยาก คนดีที่เราเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ เพราะบางคนมันแต่งตัวดีๆแต่ข้างในใจมันใครจะไปรู้ <coughs> ไม่รู้ไม่น่าตำหนิ ไม่รู้แต่ไม่พยายามเรียนรู้น่าตำหนิแท้ ในโลกนี้คนใจบอดมีมากกว่าคนตาบอด ความทุกข์เป็นตัวดูดสติปัญญาของคนออกมา เมื่อยังไม่พ้นขุมนรกก็อย่าหวังไปนิพพานเลย เมื่อไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็ไม่พบความสำเร็จ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่คนโบราณว่า ความคิดเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนถ้าความคิดมันไม่เปลี่ยนชีวิตก็ไม่เปลี่ยน อย่าปักใจเชื่อว่าคนที่ยิ้มให้คือมิตร หรือคนที่ไม่ยอมก็หมัวง่ายคือศัตรูไม่แน่ คนเราจะดูกันแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ <coughs> กิริยาภายนอกบางทีมันหลอกตา เราต้องดูถึงจิตถึงใจและต้องใช้กาลเวลาด้วย คนที่มีอิสระที่สุดคือคนที่ไม่ยึดติดอะไรเลย เมื่อไม่ฟังเขาพูดจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคิดทำอะไรอยู่ เมื่อปล่อยตัวปล่อยใจไปตามกระแสก็จะต้องเจ็บอยู่ร่ำไป เพียงใจไม่กล้าก็ถือว่าเริ่มล้มแล้ว คนอื่นแกล้งกีดกันนั้นพอสู้หมดประตูเมื่อผู้ใหญ่ไขว่รังแก ปกครองด้วยพระเดชขาดทุนปกครองด้วยพระคุณได้กำไร แต่บางครั้งก็ต้องอาศัยทั้งพระเดชทั้งพระคุณนั่นแหละจึงจะอยู่ได้ เมื่อเป็นคนโดดเด่นก็ต้องพร้อมโดดเดี่ยว จริง ถ้าทำตัวเป็นคนโดดเด่นเวลามันพลาดขึ้นมาก็ต้องโดดเดี่ยว เป็นของธรรมดาเพราะก็จึงไม่ง่ายเราหลงตัวเอง ไม่มัวเมาตนเอง เผื่อใจไว้มั่งเผื่อความผิดความพลาดไว้มั่ง จะได้ไม่โดดเดี่ยวว่าอย่างนั้นเถอะ หยุดไม่ได้ก็ถึงจุดหมายไม่ได้ นักธรรมานที่ดีย่อมใส่ใจเป้าหมายมากกว่าศัตรู เมื่อไม่รู้จักทุกข์ก็ยากที่จะพ้นจากทุกข์ เมื่อไม่เจอปัญหาคนก็ไม่คิดจะแก้ปัญหา เมื่อไม่ป่วยก็ไม่คิดจะไปหาหมอ เมื่อไม่ป่วยก็ไม่คิดจะไปหาพระ <laughs> ป่วยขึ้นมาแล้วจะให้พระช่วย <laughs> คนเดี๋ยวนี้ก็น่าเห็นใจ เออเป็นธรรมดา เมื่อคนฉลาดกำลังแสดงความฉลาดคนพาลมักมองว่าเขากำลังอวดดี ความรู้ที่ศึกษาเป็นเหมือนกองศิลาหลากสี <coughs> ต้องเจียระไนจึงจะรู้ว่าเป็นเพชรหรือพลอย คำนินทามีค่าเท่ากับเสียงคลื่น เออถ้าเราทำใจให้มันได้ว่าการนินทากาเลเหมือนเทน้ำ ไม่ชอก <coughs> ช้ำเหมือนเอามีดมากรีดดิน มีค่าเท่ากับเสียงคลื่นกระทบฝั่งก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร ถ้าเราทำใจได้ เขานินทาเขาด่าเราเราไม่รับที่อย่างก็กลับไปหาเจ้าของมันเอง <coughs> ไอ้นี่เป็นสัจธรรมเหมือนกัน ธรรมะนี่มันสะท้อนย้อนจิต ให้เราคิดในทางที่ดีที่ถูกที่ต้องก็เรียกคิดเป็นก็เป็นความสุขคิดไม่เป็นก็เป็นทุกข์จริงของท่าน ความทุกข์ที่เกิดจากความคิดมีพิษมากกว่าสิ่งอื่น <coughs> หมายความว่าถ้าคิดผิดนะมันจะเป็นพิษมากกว่าสิ่งอื่นแต่ถ้าคิดถูกมันก็เออ เป็นน้ำตาลหวานน่ากิน สิ่งที่น่าเกลียดคือความชั่วสิ่งที่น่ากลัวคือความคิด นี่แสดงว่านักปราชญ์ท่านเห็นว่าคนเราที่คิดมากเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆถ้าคิดในทางดีก็เออไม่มีปัญหาแต่ส่วนมากคิดไปในทางไม่ดีนี่สิ คิดไปฆ่าไปแกงเขาคิดไปทำลายเขาว่าเขาทำให้ตัวเอง ไม่สบายใจอย่างนั้นไม่สบายใจอย่างนี้ก็คิดจะไปฆ่าไปแกงเขา เออ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งทุกข์ระทมตรมตรอมปลอมใจ ไม่มีใครทำให้หรอก ทำเอาเองทั้งนั้นแหละ ถ้าทำใจได้มันก็ยอมตายซะอยู่ไปก็ไร้บ่อย เมายศจะเสียญาติเมาฉลาดจะเสียมิตรเมาความคิดจะเสียคนเออเปลี่ยนความคิดเสียมั่งก็ดีเหมือนกัน เมื่อรู้จักใช้คำว่าไม่ทุกข์ใจบางอย่างก็ไม่เกิด หมายความว่าให้รู้จัก ปฏิเสธให้เป็นคนเราต้องปฏิเสธไม่เป็นเนี่ย ใจอ่อนใคร พูดอะไรก็เชื่อเขาหมด หรือเขาบังคับไม่ เชื่อเขาเราก็ไปเชื่อเขาหมดแสดงว่าไม่เป็นตัวของตัวเองไปเสียดไม่เป็นเขามา ร้องขออะไรมารบกวนอะไรก็ไปรับปากเขาหมดและเป็นยังไงเราทำได้ไหมเรามีให้เขาไหมอ่า เมื่อทำไม่ได้ไม่มีจะให้เขาก็อย่าไปรับปากแต่ก็ต้องใช้ศิลปะในการปฏิเสธให้เป็น <coughs> จะชั่วดีมีจนเป็นคนด้อยจะต่ำต้อยอาภัพอับยศถา อย่าโทษเทพโทษเจ้าเราประชาต้องโทษว่าเจ้ากรรมเราทำเอง ศีลเป็นเครื่องหมายพระธรรมะเป็นเครื่องหมายคน พูดมากก็ไม่ดีทำมากก็ไม่ดี พูดแต่พอดีทำแต่พอดีถึงจะดี ตามใจตัวจะตกยากตามใจปากจะยากจนตามใจคนจะจนตัว คนดีอยู่ที่มีธรรมะพระดีอยู่ที่มีศีล เออเรื่องนี้เป็นสิ่งที่จริง <coughs> ดูพระให้ดูกิจวัตรดูคฤหัสถ์ให้ดูที่ความขยัน เออถ้าขี้เกียจแล้วไปไม่รอดฆราวาสคนชาวบ้านถ้าเป็นพระไม่มีศีลวัตรก็ ไม่เจริญก้าวหน้าไม่มีบารมี อันมหาบุรุษนั้นไม่ใช่เก่งเสียทุกอย่าง แต่ที่เก่งคือใช้คนเป็นและใช้คนถูกอันนี้เป็นศิลปะเป็นเทคนิคในการปกครองคนในการใช้คน ถ้าไม่เคยผ่านทุกข์ก็ไม่รู้จักสุขเออ จริงของท่าน คนโบราณบอกว่าความสบายทำลายคนความลำบากมันสร้างคน คือถ้าไม่เคยผ่านทุกข์ก็ไม่รู้จักสุขแสดงว่าทุกข์เป็นที่มาของสุขได้เหมือนกันถ้ารู้จักคิดเป็น ที่คนโบราณบอกว่าทำวิกฤตให้เป็นโอกาสเออ ทำความทุกข์ให้เป็นความสุขทำความชั่วให้เป็นความดีทำความมืดให้เป็นความสว่างทำได้จริงๆแต่รู้จักพลิกวิกฤตได้ โอกาสดีนาทีทองมันอยู่ที่เราต่างหากรู้จักทำขี้ให้เป็นทองได้ เออ คนที่ทำตัวเป็นคนโง่ หาใช่คนโง่ไม่ คนที่ทำอะไรแบบโง่โง่นั่นแหละคนโง่แท้จริงของท่าน ไม่เถียง คนที่ชอบอวดฉลาดหาใช่คนฉลาดไม่ คนที่ทำอะไรแบบฉลาดฉลาดนั่นแหละคนฉลาดแท้ คำหยาบทำให้เจ็บใจคำหวานทำให้ตายใจ ใหญ่ติดดินน่ารักกว่าใหญ่ลอยคว้า เมื่อไปอยู่ในสถานที่ผิดแม้เป็นบัณฑิตก็ไม่ปรากฏ ความนิ่งเฉยเป็นประโยชน์แก่ตัวเองแต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม คนดีเหมือนกระด้อง คนชั่วเหมือนตะแกรง ความตายน่ากลัวน้อยกว่าความยากจน คนจนแต่เอื้อเฟื้อย่อมมีประโยชน์กว่าคนรวย แต่เสน่ห์ เหมือนบ่อน้ำเล็กๆดีกว่ามหาสมุทร ยามดีเรียกใช้คือพระเดชยามป่วยไข้รักษาคือพระคุณ หลังมีไว้ให้สู้คว้าไม่ใช่มีไว้ใช้นอนอย่างเดียว เมื่อสติแตกปัญญาจะเหลืออะไร ผู้นำที่ยอดเยี่ยมคือผู้สร้างผู้นำไม่ใช่ผู้สั่งผู้ตาม ความกล้าเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องกล้าอย่างมีสติ ถ้ากล้าอย่างไร้สติก็จะกลายเป็นบ้าบิ่น ความตลบตะแลงอาจพาอาจพาให้พ้นผิดได้ แต่พาให้พ้นทุกขติไม่ได้ การโกหกอาจพาไปถึงที่หมายได้ทุกแห่งยกเว้นสุคติ คนรวยที่ให้อะไรใครไม่ได้ก็ไม่ต่างจากคนจนที่ไม่มีอะไรจะง่าย คนโง่แต่ดื้อฉลาดไม่ได้ ความรักเป็นสิ่งดีแต่ถ้ามีมากเกินไปก็ทำให้คนหูหนวกตาบอดได้ แต่ให้ความรักแก่กันวันเดียวก็มีความสุขและอบอุ่นวันเดียว แค่รู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นคนอื่นให้ทานตัวเองก็เริ่มจนแล้วนะ ทุกข์เพราะไม่มีดีกว่าทุกข์เพราะมีเออ เสียดายเวลาของหลวงพ่อหมดจึงขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนเนอะ